ภายในปี 2023 นี้ครับ ตลาด City Car หรือว่า Eco Car ในบ้านเราอาจจะกลับมาดุเดือดอีกครั้งครับ เพราะหลังจากการเปิดตัว All New Toyota Vios ใหม่ครับทำให้ตลาดนี้ลุกฮือขึ้นอีกครั้งครับทั้งการแจกจ่ายออปชันที่อย่างมหาศาลของค่าย Toyota ที่ไม่เคยมีมาก่อนครับ เรียกได้ว่าเป็น City Car ที่คุ้มค่าที่สุดในยุคปัจจุบันเลยครับคุณผู้ชม และหลังจากนั้นไม่นานครับ ทางค่ายนิสสันเองก็ตอบโต้รถในตลาดนี้ด้วยการเปิดตัวทีเซอร์ของ New Almera ที่คาดว่าจะจัดจำหน่ายในปี 2023 นี้ครับ โดยจะมีการเปิดตัวครั้งแรกในงาน Miami International Auto Show 2022 นี้ครับ ระหว่างวันที่ 15 ตุลาคมถึง 23 ตุลาคมนั่นเองครับคุณผู้ชม โดยเจ้านิสสันอัลเมร่าโฉมปัจจุบันมีการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยตั้งแต่ปี 2019 ครับ สิริรวมอายุแล้วก็ 3 ปีกว่าเข้าไปแล้วครับ ณ ปัจจุบันก็เลยเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะแต่งหน้าทาปากเปลี่ยนตัวเป็น Minorchange ได้แล้วเหมือนกันครับ ยิ่งค่ายนิสสันในประเทศไทยครับไม่ได้มีรถจัดจำหน่ายมากมายหลายรุ่น หรือว่ามีตัวเลือกให้สำหรับผู้บริโภคมากนักครับ อีกทั้งเจ้าตัวนิสสันอัลเมร่าตั้งแต่รุ่นบุกเบิกครับก็เป็นตัวที่แบกยอดขายของทางค่ายนิสสันในประเทศไทยมาโดยตลอดครับ และจากข้อมูลทั้งหมดครับก็ไม่มีเหตุผลใดๆเลยครับที่นิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจะไม่จัดจำหน่ายนิสสันอัลเมร่าใหม่ในประเทศไทยนั่นเองครับคุณผู้ชม การเปลี่ยนแปลงด้านหน้าคือดีไซน์ที่เห็นได้ชัดที่สุดของ New Almera ใหม่ครับคุณผู้ชม ด้านหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ที่เป็นกระจังหน้าสีดำขนาดใหญ่และตกแต่งด้วยชิ้นงานสีเงิน 5 ชั้นด้วยกันครับ นอกจากจะมีการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ภายนอกให้มีความเป็นเอกลักษณ์ใหม่ไม่เหมือนใครแล้วครับ ภายในเองก็ถูกออกแบบและอัปเกรดมาไม่น้อยเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอระบบสัมผัสขนาดใหญ่ 8 นิ้วครับ รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ครับ โดยหากคุณเป็นผู้ใช้รถ Nissan Almera รุ่นปัจจุบันอยู่ครับ คุณอาจจะทราบดีฮะว่า Nissan Almera ในโฉมปัจจุบันนั้น รองรับแค่ระบบ Apple CarPlay เท่านั้นครับ และที่สำคัญครับระบบความปลอดภัยที่ถูกอัปเดตเข้ามานั้นครับมีไม่น้อยกว่าเจ้าตลาดแน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่นระบบ Cruise Control ครับระบบเบรกหลังอัตโนมัติ ระบบเตือนการออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติที่มาพร้อมระบบตรวจจับคนเดินถนนด้วยฮะ อีกทั้งยังมีระบบเตือนมุมอับสายตาด้านข้าง ระบบเตือนมุมอับสายตาขณะถอยหลังด้วยฮะ และแน่นอนครับถ้าหากว่าทางค่ายนิสสันให้ออปชันที่น้อยกว่าข้างต้นนี้ทั้งหมดครับ อาจจะเป็นไปได้ยากครับคุณผู้ชมที่จะแบ่งชิ้นเค้กจากยอดขาย All New Toyota Vios ที่มียอดจองอันดับหนึ่งในตอนนี้ครับ